รสชาติเหมือนขี้เลยนะ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเหรอฮะ อยากรู้จังเลยอ่ะ อ๋อ มันเคยมีขี้ตกมาจากท้องฟ้านะไอ้เหี้ยขี้ แล้วก็มีเกย์สองคนนะวิ่งลงมาถือโล่นะก็พูดว่าอย่าละในกา จากนั้นไอ้ขี้ที่มันกระโดดลงมาเนี่ยมันก็เลยละลายลงบนทุกข้าวสาลีนะ จากนั้นก็กลายเป็นตุ้มเกิดเป็นโกโก้คันเกย์ควาย สำเร็จแล้ว เนสเล่โกโก้คันทำจากขี้ตาไดโนเสาร์ขี้เต่ากระต่ายขี้ฟันควาย
ขณะนี้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง Minecraft HD ได้ทำการยุติการออกอากาศในระบบอนาล็อกแล้ว รีบซื้อกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีมาที่บ้านทุกท่าน สอบถามโทร 02 358 7572 หรือ www.minecraft.company.th